สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 11 เมษายน 2564 นะคะ วันนี้มะลิก็ได้มาทำบุญที่วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลยฺนะคะ บ้านยางงาม ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ
บอกว่า
เดี๋ยวจะพา
คำสั่งสอนของท่านแจ่มแจ้งยิ่งหนอแจ่มแจ้งจริงหนอเหมือนเปิดของที่ปิดไว้เหมือนหงายของที่คว่ำ
ท่านผู้ชมไปฟังของดีนะคะ <laughs> ไปฟังของดีไปฟังของดีนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
พระธรรมเทศนานี้แจ่มแจ้งจริงหนอเหมือนจุดสว่างไว้ในที่มืดเหมือนชี้บอกทางให้แก่คนหลงทาง
ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ กับญาติธรรมพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านยางงาม และญาติธรรมทุกท่านนะคะที่ได้มาทำบุญในวันนี้
วันนี้ ข้าพระองค์ขอเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งแม้ครั้งที่หนึ่งแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สาม
ขออนุโมทนากับทุกบุญด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมพร้อม เพื่อที่จะถวายภัตตาหารเช้านะคะถวายสังฆทาน
คำพูดนี้เป็นภาษาบาลีพุทธังสรณังคัจฉาธัมมังสรณังคัจฉามินั่นเองเขาว่าเขาเอง
ถวายน้ำดื่มน้ำปานะนะคะ ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ
ไม่ได้ไปบอก เมื่อว่าจบแล้วนี้เราจะเพิ่มศีลห้าเข้าไปอีก
ท่านผู้ชมก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ
สมาธิยามิขอถือเอา อย่างสม่ำเสมอเวรมณีเว้น
คนมีบุญเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ฟังในวันนี้นะคะ
จากข้อห้ามที่กล่าวมานี้เขาว่าเขาเอง
ฟังแล้วก็ขอให้มีโชคลาภ
เมื่อว่าจบเขากราบแล้วเขาก็เดินเวียนพระพุทธเจ้าพนมมือเดินเวียนสามรอบ
ขอให้มีแสงสว่างในการดำเนินชีวิตนะคะ วันนี้ก็ชมภาพบรรยากาศไปก่อน
เรียกว่าประทักษิณาวัตร การเดินเวียนนั้นเป็นเครื่องหมายเป็นประเพณีชาวอินเดีย
มะลิก็คิดถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ หลายวันแล้วที่ไม่ได้มา
เดินเวียนขวาแปลว่าย่อม
ถ่ายนะคะ
ย่อมแล้วสิเฮ็ดนำสิทำตาม
เพราะว่าก็ด้วยภาระหน้าที่หลายๆอย่างนะคะ
บอกอีหยังก็สิเฮ็ดแต่ถ้าเดินเวียนซ้ายได้เรื่อง
วันเสาร์ที่ก็อยู่เวรเป็นบางช่วงนะคะ
แปลว่าไม่เชื่อ จะทะเลาะกันหลังทีนี้ เพราะนั้นพวกเราก็เอามาเป็นเวียนเทียนนั่นเป็นที่มาเพราะนั้นวันนี้เมื่อวานนี้มาแล้วก็ลองให้ศีล
ไปค่ะท่านผู้ชมไปฟังของดีด้วยกันนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
ลองให้ว่ากันเองก็พากันได้อยู่โคโคกอยู่วัด
ขอทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
เมื่อลัดเข้ามาอีกเวลาก็ได้ประโยชน์เข้า ต่อมาอีกมีอมาตย์เมืองใหม่ขอรับถวายเฉพาะอาหารเนื้อ 1,250 สำรับ ท่านก็รับฉัน อาหารนั้นจะปานีตหรือว่าจังไรก็ตาม พระไม่มีสิทธิ์เลือก บุญนั้นย่อมเกิดขึ้นบางคน อยากจะทำบุญมากแต่ไม่มีโอกาส เอาเกวียนบรรทุกข้าวสารบรรทุกฟืนบรรทุกน้ำมันตามไปมือได้น้อสิได้ท่านนั่นเพิ่นมีแต่ผู้นั้นผู้นี้เอาเบิดตามไปถึง2 เดือนยังไม่ได้ทานเพราะคนอื่นเขาทำก่อนหมด แกอยากจะทานคนเดียว สุดท้ายไปถามพระอานนท์ขออนุญาตให้สักวันหนึ่งพระอานนท์ไปเรียนถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าสิ่งใดไม่มีให้ทำสิ่งนั้น เขาไปดูแล้วก็เห็นบอกว่า ไม่มีน้ำหวาน ไม่มีข้าวต้ม คนคนนี้แกก็เลยทำข้าวต้มต้มข้าวถวายภาษาพระเรียกว่ายาคู ยาคูแปลว่าข้าวต้ม สมภาพภาคอีสานมาเอิ่นซื้อพระซื้อเณรว่ายาคู คือสิแม่นว่าเพิ่นอยากข้าวต้มคือซุ่มนี่ คันว่าเอาบุญห่อข้าวต้มโลดปลาแปบโลด บ่ห่อก็ได้เด้อข้าวต้มแจกก็ข้าวต้มก็ได้ดอก คันว่ามื้ออื่นเอาบุญมื้อนี้ห่อข้าวต้มเด้อว่า คือสิแม่นย่านเพิ่นมักข้าวต้มยาคุมข้าวต้ม แต่ว่าแม่นข้าวต้มเป็นห่อข้าวต้มที่ใส่เข้าไปในหม้อ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง ทีนี้ก็อยากจะเลยไปถึงเรื่องอาหารมังสวิรัติ มังสวิรัตินั้นเป็นอาหารที่ย่อยง่าย กินแล้ว แต่พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ได้นะ ขันซ่าจะมาวันนี้เด้อมาให้ว่าบ่ได้ ในสมัยพระพุทธเจ้าหญิงคนย่าง ทาส เป็นข่อยเป็นขาเพิ่น วันนั้นนางถูกเศรษฐีใช้งานให้ข้าวทั้งคืน ตำข้าวของเล็กบะหมี่ลงสี บ้านอยู่ในเมืองราชคฤห์มันก็ถ้าผู้ใดเคยไปประเทศอินเดียนี่ คุณยายจุลีจะไปอินเดียนี่ ไปเมืองราชคฤห์จะเห็นภูเขา5 ลูก ยังอยู่อย่างเก่าภูเขามันไม่ตายชอบไปอยู่ นางคนนี้แกถูกเศรษฐีใช้ให้ตำข้าวไม่ได้นอนเลย ตำทั้งคืนเหงื่อไหลใครหยดเอื้ออำนวยหนุนส่งท่านทั้งหลายให้ประ จิตฝึกใจตนแม้เพียงครั้งเดียวนั้นประเสริฐกว่าการทำบุญอย่างอื่นหาอย่างอื่นมาตลอดกาลร้อยปี เพราะเหตุนั้น วันนี้พี่น้องทั้งหลายให้เป็นผู้ให้ทานกับบุคคลผู้ฝึกตน แม้ว่าจะอริยคนแต่เป็นบุคคลผู้พยายามที่จะออกจากทุกข์เป็นผู้พยายามที่จะละราคะโทสะโมหะ เมื่อการกระทำเช่นนี้มันประจวบกันทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ ทักขิณาทานนี้ย่อมมีผลอันไพบูลย์เป็นไปเพื่อความดำรงอยู่แห่งความดีความงามหล่อเลี้ยงโลกทั้งโลกให้สงบร่มเย็นด้วยอำนาจแห่งศีลแห่งธรรมท่านทั้งหลายเป็นผู้มีหุ้นส่วนแห่งชีวิตของพระสงฆ์องค์พระสามเณรมีหุ้นส่วนแห่งชีวิตของผู้บำเพ็ญเนกขมจารีเนกขมจารินีข้าวเม็ดหักผักเส้นเดียวของแต่ละท่าน ล้วนแต่มีคุณค่าที่เป็นไปเพื่อหล่อเลี้ยงโลกหล่อเลี้ยงสังคม ของผู้กระทำคุณงามความดีเพราะเหตุนั้นขอท่านทั้งหลายจงชื่นชมเถิดยินดีเถิดในการกระทำของท่านด้วยบุญด้วยกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำในบัดนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญรัตนตยานุภาเวนะอนุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยาเตสสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยที่ท่านทั้งหลายกราบไหว้บูชา กตปุญญานุภาเวนะ อานุภาพแห่งบุญที่ท่านได้กระทำแล้วในบัดนี้หรือทำมาก่อนในอดีต ขอจงเป็นภาระวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่งท่านทั้งหลาย ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญความดีความงามแห่งชีวิต ปรารถนาความเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพพร้อมทั้งความรักอันอบอุ่นในครอบครัว ในสังคมในสายงานขอสิ่งนั้นจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายสุดท้ายไซ ขอ
มหาเมฆเข้าคะนองเน่งบังบดสุริยาลึกหลอกแสงสูงเสามหาคุณหล่นเทโวไหลหลังสัตว์อยู่ใต้ลุ่มฟ้าฝนเลียงกระจังยัง พวกเมื่อราตรีเพียนเวียนมาเป็นเมื่อใหม่พี่น้องเอ๋ยความตายมาจิ้มไก่เผาใหม่หมอดสิวังเจ้าอย่าคิดก่อตั้งกรรมบาปหนานัก ให้เอาบุญเป็นสหายห่วมเฮือนเฮียงสอนสิไปเหนือหรือใต้ให้เอาบุญเป็นหมู่ล่างทบุญทรงโยภายหน้าศาสสิมา อันวสานานั้นบ่มีผู้ใดเห็นจริงแล้วบ่มีผู้ใดยืนยันว่าสิมีจริงแท้คันเฮาหวังดีแล้วก็ทำดีไว้ก่อนประกันความเดือดร้อนดีกว่าแก่บัดเถื่อรุ่น อันวสานานั้นบ่มีผู้ใดเห็นบ่มีไผยืนยันว่าสิมี
ซื้อตัวใด มันมักตัวใด
ก็ซื้อสี่ใบแล้ว
อะไรมึงมักตัวใด
ซื้อแล้วซื้อแล้วลอตเตอรี่
มึงมักตัวใด
ว่าหันว่าหัว ซื้อร้อยเดียวแล้วน่ะ ก็ซื้อน้อยแท้ ตัวละ200 ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่ วันที่ 16 ก็ซื้อ วันที่ 16 ก็ซื้อแล้วก็กันเหมือนเลย ซื้อลอตเตอรี่ผมก็เลยแปะสี่ใบเลย ช่วงเวลานั้นมันก็หาบ่มีเลย ซื้อแล้วซื้อลอตเตอรี่แล้วรุ่นเลขท้ายสามตัวนะ ข้างหน้าข้างหลังนะ ซื้อทะเบียนรถเสียแล้วนะ
มันดังแล้วสิบ่พอแล้ววะ <laughs> แหลมกว่านี้ว่าซั่นเพิ่นว่า แหลมแล้วบ่ <laughs> มันมาแล้ว มาแล้ว มา พ่อมา